มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี สี่ รอบที่ผ่านมาเด่นมา สาม รอบครับ เด่นตัวเน้นมาทั้ง สาม รอบเลย เจาะไป หนึ่ง รอบแตก สาม ตัวไป หนึ่ง รอบนะครับ เมื่อวานหลักร้อยเป๊ะหลักหน่วยบนเป๊ะขาดหลักสิบนะครับ ต้องขออภัยครับขาดหลักสิบอย่างเดียว นะครับ ไขลาก ศูนย์สี่ เมื่อวานก็แตกไว้นะครับเนาะเมื่อวาน ศูนย์เจ็ดสี่ สองหก ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ แปด ครับ เด่นสุด แปด รอง หนึ่ง ครับ ชอบ แปด เล่น แปด ชอบ หนึ่ง เล่น หนึ่ง ครับ ส่วนตัวผมอยากให้มาทั้ง แปด ทั้ง หนึ่ง นะครับ ก็ แปด ครับ รูด แปด ครับ วิ่งบนรูดล่าง แปด นะครับ เจาะครับผม สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด ครับผม สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด ยังไม่ทันโมงครึ่งนะครับ แดดเปรี้ยงเลย สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ก็มีบางท่านเดินทางครับ เพราะหยุดยาว สี่ วันเนาะ ก็ ยังไงก็พักผ่อนครับ <laughs> มาสองเข้าไปครับ มาสองเข้าไปครับ ขอประทานโทษครับ มัดหนึ่งครับ เนาะ ท่านใดเล่นสามตัวอยากแตกตรง เอาหนึ่งไปมาได้เล่นสามกลับหกกลับนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ